Test โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Ex โรกนะครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ก็เป็นอาชีพที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็มาดูข้อพิเศษอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับ Ex โรกมีดเนาะ เห็นไหมครับเวลาเราลงมณีที่กางเกงใช่ไหมครับตรงนี้นะครับกางเกงเห็นไหมครับจะมีคำว่าคาออสมาลาไคเวล15เนาะ hard body นะครับ มันจะมีคุณสมบัติตรงที่เป็นอมตะชั่วขณะประมาณ10วินะครับ มันจะกันทุกอย่างได้นะครับคือกันกายภาพกันเวททุกอย่างเลย เห็นไหมครับนี่ครับ hard เด้งเห็นไหมครับ คือถ้าเกิดเป็นอาชีพอื่นนะครับมันจะตีไม่เข้านะครับเห็นไหมครับคือ monster นะครับ monster ต้องรุมเราหรือว่าต้องให้คู่ต่อสู้ตีเราครับ hard มันถึงจะขึ้นมาเนาะ เขาเรียกว่า hard เด้งนะครับคือมันจะเป็นอมตะใช่ไหมครับ Ex โรกมันจะตีเข้าโดยใช้ skill นี้นะครับลองดูใหม่รอบนึงนะครับลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นได้ชัดเจนว่า Ex โรกเจาะ hard ได้เจาะอมตะได้ครับก็แสดงว่า อันนี้คืออีกข้อหนึ่งในการ ข้อโกงนะครับข้อโกงของ Ex โรกเนาะ ครับประมาณนี้ครับก็โอเคครับก็มาดู พอดีมีหลายคนนะครับฝากมาครับว่ามณีลงอะไรเนาะ ชุดนะครับ ชุดก็จะเป็นประมาณนี้ครับหัวนะครับหัวประมาณนี้ครับ ก็จะเป็น delay 0.1 นะครับเนาะเพราะว่ามี cooldown ติดมาครับ เอาแขนหายไป ประมาณนี้ครับ ผมก็จะลงมณีแบบกันนะครับเนาะลงมณีแบบกันทั้งยวงเลยนะครับก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับส่วน skill ที่ใช้นะครับ skill ที่ใช้ก็จะเป็น skill ตัวนี้ครับ อะไรอันนั้นอะไร ไมเบรกนะครับจะเป็น skill คล้ายๆกับ skill 122ครับแต่ว่ามันจะเบากว่านิดนึงเบากว่าประมาณ 5% ถึง 10% นะครับแต่มันจะเจาะ hard ได้นะครับจะเจาะอมตะของคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็จะมีครับ หายตัวครับ หายตัวจะหายตัวเร็วนะครับ แล้วก็ skill นี้ครับเป็นรูปมือสีน้ำตาลคือ skill เสกดำใช่ไหมครับเฮ้ยมันเสกดำรวมนะครับเนี่ย ครับเสกดำรวม เซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็ patch นี้จะเป็นแค่ Ex ลุกมีดนะครับที่เล่นได้เนาะ Ex ลุกหน้าไม้เล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน คือตามจริง Rogue Ex โรกหน้าไม้มันจะมี เขาเรียกว่าอะไร รสธาตุใช่ไหมครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีรสธาตุนะครับเซิร์ฟนี้จะมีแค่ ลุกมีดนะครับที่เล่นได้เนาะ หลักๆก็จะ ประมาณนี้ครับส่วน skill 122ครับก็ยังมีเหมือนเดิมยังใช้ได้เหมือนเดิม เห็นไหมครับยังแรงเหมือนเดิมแต่ มันจะไม่มีคุณสมบัติในการเจาะ hard แนะนำว่าให้ใช้ skill สีม่วงนะครับ ตลอดดีกว่านะครับนี่ครับสีม่วงนะครับ นี่ครับ ต่างกันแค่พันเดียวน่าจะนิดเดียวครับนิดหน่อยครับต่างกันนิดหน่อย แต่มันเจาะ hard ได้ครับ ส่วนในการเล่นนะครับ buff ที่ต้องมีเนาะเป็น buff 2-2นะครับ แล้วก็พวกวิ่งเร็วแล้วครับ buff อะไรที่เกี่ยวกับแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยวผมกลับเมืองก่อนนะครับ นี่ครับส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะเป็นนี่ครับตามเรียงนะครับ จากัว โดยใช้ skill mana ครับลด mana ก่อนนะครับ skill นี้เห็นไหมครับสวยโคตรสวยเลยครับ skill ลด mana นะครับให้ต่ำกว่าครึ่งนะครับ แล้วก็ใช้สัตว์เลี้ยง อันนี้ก็เป็นจากัวร่างแรกเวล60จากัวเวล2เอ้ยร่าง2เวล72นะครับเอ้ยแต่ว่าเป็น69ใช้ได้ ต่อไปเป็นจากัวร่าง3แพนเทราเวล80นะครับต่อไปเป็นกิ้งก่าร่าง2เวล89อูซัตเป็นหมีนะครับเนาะ หมีหรือมีแพนด้านะครับก็จะเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันเวล69นะครับใช้ได้ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับเนาะ แบบก่อนปิดคลิปเนาะ นี่ครับ ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูกัน ทีละ900,000ครับ980,000ก็จบรีวิวในการเล่น Ex โรก นะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย